สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้วันที่ 28 เมษายน 256 เนาะ MSX ใหม่เลยเนาะเพิ่งออกได้ไม่กี่วันนี้เองเนาะไมล์รถอยู่ที่
คนบ่ได้ คนบ่เป็น
95 กิโลนะครับ รถใหม่เลยเนาะเพิ่งออกเนาะไม่กี่วันนี้เอง มาติดตอนคืนนะครับ วันที่ 28 นะครับ เมษายน 256 ติดหน้าร้านเลยเนาะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บบิดรูกุญแจเลยพัง ดังนั้นพวก คลิกเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจนี่ไว้นะครับ รูแม่เหล็กไว้นะครับ แต่ตอนนี้โจรเอาแม่เหล็กไปเองเนาะ เปิดรูกุญแจขโมยได้หมดละ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาโชว์การขโมยให้ดูนะครับ กดล็อก2ครั้งนะครับ กดปุ่มล็อก2ครั้ง ตึ๊กตึ๊กใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องเนาะ การขโมยทั่วไปก็จะร้องเนาะ ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะร้องละ ของผมจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้านเนาะ ของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจ แทงปุ๊บบิดรูกุญแจจะพังนะเดี๋ยวผมจะบิดให้ดูนะครับ บิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ เมื่อปลดล็อก จะหยุดเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรใช้กุญแจผี เราลืมล็อกรถนะ คนใช้กุญแจผีปุ๊บเขาสตาร์ทรถเราไป เราเห็นพอดีเฮ้ยมันขโมยรถเราให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ เราก็ดับเนาะ เราก็ตามเอารถมาเนาะ การขโมยราคา 1,200 รับประกันให้1 ปีนะครับ จากเว็บไซต์กันขโมยรถ .com นะครับ Facebook ผมนะครับ พิมพ์คำว่าร้านกันขโมยรถเนาะ ส่งให้ทั่วประเทศเนาะ ใครอยากสั่งก็โทรมาสั่งเนาะ ส่งของให้ก่อนเนาะ ได้ของแล้วค่อยจ่ายเงินเนาะ ตอนนี้ขายทั่วประเทศเลย โอเคครับผมครับ ติดไปอีกคันเนาะ วันที่ 28 เมษายน 256 เนาะ โอเคครับ